ซึ่งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะหรือว่าธกสจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการเชิญชวนเกษตรกรรวมถึงประชาชนทั่วไปค่ะร่วมฝากเงินนะคะกับออมทรัพย์ธกสนะคะขั้นต่ำมูลค่า สองพัน บาทพร้อมกับได้ลุ้นรางวัลใหญ่ค่ะเป็นรถกระบะและรถเก๋งจำนวนเจ็ดคันค่ะ ที่สำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกสจังหวัดเชียงใหม่นะคะได้มีการปล่อยขบวนคาราวานค่ะเพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงานมอบโชคใหญ่นะคะสำหรับผู้ฝากเงินออมทรัพย์ทวีโชคกับธกสเล่มสีแดงโดยฝากขั้นต่ำ สองพัน บาทนาน สาม เดือนค่ะเพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์ที่จะร่วมลุ้นโชคนะคะซึ่งรางวัลใหญ่นั่นก็คือรถยนต์กระบะหนึ่งคันค่ะรถยนต์เก๋งหกคันรถจักรยานยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบสามคันและสร้อยคอทองคำกว่าอีกเจ็ดร้อยเส้นรวมมูลค่าทั้งหมดแล้วค่ะคุณสุพัฒน์คะสิบเก้าล้านบาทเลยนะคะ
อืมครับผม
ซึ่งก็จะมีการกำหนดจับรางวัลเงินฝากค่ะในวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามคุณผู้ชมหรือผู้ที่สนใจอยากจะเข้าร่วมฝากเงินออมทรัพย์ทวีโชคก็ติดต่อกันได้ที่ธกสจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ได้ออมทรัพย์และก็ได้ลุ้นโชคด้วยนะครับน่าสนใจทีเดียวครับ
ค่ะ
เราไปต่อกันที่จังหวัดพิจิตรนะครับซึ่ง